ไปของ BA หรือ SA ล่ะทำไงนะครับ จริงๆเขาก็จะมีขั้นตอนที่ 3 ต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นขั้นตอนที่ 3 ต่อ นั่นก็คือการสร้าง Data Dict ครับผม ก็คือแล้วจะมีคอลัมน์อะไรในนี้บ้างล่ะนะครับ ซึ่งจริงๆก็ไม่ยากหรอก เพราะว่ามันก็คือเอา อันนี้เป็นชื่อ ถ้าเป็นตัวอักษรก็เก็บเป็นวาจา แล้วก็สร้าง range ให้เหมาะสม วันที่ก็เป็นเดทนะครับ เพศ ถ้าเก็บเป็น 1 กับ 0 หรือ 1 กับ 2 จริงๆจะเก็บเป็น int ก็ได้เก็บเป็นวาจาก็ได้ แต่ถ้าแนะนำกันพลาดนะครับ เก็บเป็นวาจาดีกว่านะครับ เก็บเป็นวาจา เก็บเป็น int เนี่ยเผลอหลุดตัวเลขตัวอักษรมาจะ error เพราะฉะนั้นถ้าไม่คิดว่าจะเรียง ไม่คิดว่าจะเอาข้อมูลมาเรียงเล่นนะ เก็บเป็นวาจา safe สุดนะครับ ถ้าไม่คิดว่าจะเอาข้อมูลมาเรียงนะ เก็บเป็นวาจาน่าจะ work สุดนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการออกแบบ Data Dict นะครับ โดยการวิเคราะห์แต่ละ field ที่พี่บอกเมื่อกี้แหละ ออกมาเป็นแต่ละอัน ซึ่งเดี๋ยวจะมอบหน้าที่นี้ให้ไข่มุกออกแบบนะครับออกแบบเลยล้อเล่นนะครับ ไข่มุกบอกกูนางหลับแล้ว อ่ะพี่ออกแบบมาให้แล้วครับให้ทุกคนดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้ก็ออกแบบมาให้แล้วนะครับ
ชีวิต
ถ้าใครออกมาแล้วจะได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งไม่ต้องตกใจข้างบน
วาเลนไทน์ใช่ไหม
คือ flow เฉยๆไม่มีอะไร
อืม
และไม่ใช่ flow เป็นกลุ่ม
อะไรวะเนี่ย
ก็เนื่องจากว่าอันแรกเป็นนิยามของตัวการรับสมัครงานถูกไหมครับ เป็น workflow พี่ก็เลยต้องสร้างหมวดย่อยที่พี่บอกว่าพอไอ concept ของมันก็คือจะแบ่งกรุ๊ปของ field นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือกรุ๊ปว่าเอ้ยถ้ากรุ๊ปกรอกข้อมูลเนี่ยจะประกอบด้วย field อะไรบ้าง กรุ๊ปตรวจทานข้อมูลจะประกอบด้วย field อะไรบ้าง กรุ๊ปหัวหน้าแผนกสัมภาษณ์จะประกอบด้วย field อะไรบ้าง นะครับกรุ๊ปตกลงเงินเดือนแล้วก็กรุ๊ปธุรการนะครับ แจ้งกรณีไม่ผ่าน แล้วข้างล่างก็จะบอกว่าในแต่ละกรุ๊ปเนี่ยจะมี field อะไรบ้าง ก็คือเอาไอ้ใบสมัครเมื่อกี้มาแผ่ เฉยๆ นะครับ แล้วก็ออกแบบมาเลยว่าจะเอารูปแบบอะไรเป็น text เป็น radio เป็น checkbox อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องออกแบบ interface ให้อยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในชีตตัวนี้นะครับ จะประกอบด้วย3ชีตนะครับ ตามที่ออกแบบเลย นั่นคือ ชีตแรกนะครับชีต ตารางตัวนี้ข้อมูลผู้สมัครนะครับ ตั้งชื่อไม่ตรง นะครับ ก็พี่ก็เลือกว่ามันจะมีประกอบด้วย5กรุ๊ปนี้ นะครับ โดยแต่ละกรุ๊ปเนี่ยธุรการ กรุ๊ปที่1จะประกอบด้วย field ตามนี้ นะครับกรุ๊ปที่2ประกอบด้วย field ตามนี้ กรุ๊ปที่3 field สัมภาษณ์ กรุ๊ปที่4เงินเดือนที่ตกลงกรุ๊ปที่5ความเห็นหรือหมายเหตุที่ไม่ผ่าน ถ้าดูก็จะคุ้นๆว่า มันคือ <laughs> กรุ๊ปที่เกิดจากการวิเคราะห์หน้านี้แหละ มันเลยเป็นที่มาว่าทำไมต้องวิเคราะห์หน้านี้ก่อน เพราะเราจะได้สร้างกรุ๊ปได้ถูกไง นะครับ ส่วนอันที่2ตำแหน่งที่สมัครนะครับ ก็ อย่างแรกก็ต้องมี PK นะครับ อันที่2เป็นชื่อ อันที่3ชื่อย่อ ชื่อย่อเนี่ยถามว่าเกิดมาจากอะไร เกิดมาจากการถาม หมายถึงว่า BA ต้องไปถามด้วยว่า ไอ้ข้อมูล master ตำแหน่งอะจะเก็บอะไรบ้าง ซึ่งอันนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาพี่ก็เลย ใส่ว่ามีชื่อย่อก็แล้วกันนะครับ จะได้ดูว่าไม่ตารางไม่เล็กเกินไป แล้วก็ไม่เยอะเกินไปนะครับ อันที่3ประวัติการศึกษา นะครับ ก็เราก็ใส่ระดับการศึกษาชื่อสถาบันเกรดเฉลี่ยก็ตามหน้าจอ interface ที่เรา มีนั่นแหละนะครับ ส่วนอ้าวแล้วพี่ primary key กับ foreign key อยู่ไหนสองตัวเนี้ยมันเหมือนประมาณว่าเป็นมันเรารู้ว่าต้องสร้างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยขออนุญาตไม่ใส่ก็แล้วกัน นะครับเพราะยังไงมันต้องมีอยู่แล้วล่ะ โอเค